สวัสดีเพื่อนๆ คนที่เพิ่งเรียนภาษานอร์สนะคะ วันนี้มีประโยคคำถามแล้วก็มาฝึกอ่านไปด้วยกันค่ะ ประโยคนี้ก็คือ Hva heter ukedagene? Hva heter ukedagene? ประโยคนี้แปลว่า วันต่างๆมีอะไรบ้างนะคะ ชื่อวันต่างๆมีอะไรบ้าง Hva heter ก็คือ ชื่ออะไรบ้าง Ukedagene ก็คือวันเจ็ดวันในสัปดาห์นั่นแหละค่ะ มีชื่อว่าวันอะไร วันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ อันนี้นะคะก็คือ ukedagene ก็คือมีเจ็ดวันนะคะ มีเจ็ดวัน เพราะฉะนั้นคำถามนี้ใช้ได้ในการเรียนภาษานอร์สค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ